สวัสดีปี 2569 ค่ะก็ต้นปีแล้วทำคลิปนะคะไตรมาสแรกสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรกัน ปี 2569 จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างเนาะนะคะนะมาเล่ากันเลยค่ะนะคะ3 เดือนแรกนะคะเป็นเดือนแห่งการสร้างพลังขับเคลื่อนให้กับตัวเองเนาะนะคะตั้งแต่ 23 กุมภาเอ้ย 3 ธันวาเนาะนะคะ 68 เป็นต้นมาเนาะที่ผ่านมา ดาวพฤหัสเนาะนะคะนะ เข้าสู่ภพเรือนอริเนาะทำอะไรก็จะติดกระขัดหน่อยค่ะชาวราศีมังกรค่ะนะคะต้องใช้วิริยะอุตสาหะนะคะพอสมควรกับการใช้ชีวิตเนาะนะคะตั้งสติดีๆเนาะนะคะไม่ย่อท้อสำหรับดวงที่พฤหัสเป็นอริกับตนอยู่เนาะนะคะ ทั้งนี้นะชาวมังกรเนาะนะคะเป็นจังหวะที่ดาวเสาร์นะคะซึ่งเป็นดาวโคจร นะเดินหน้าหลังจากที่พักองศามานะยาวจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 69 เนาะนะคะนะต้องลุยต้องคิดต้องวางแผนนะคะทำอะไรต้องทำเต็มที่ค่ะนะคะพระเสาร์โคจรร่วมราหูในภพกดุมภะนะคะบอกว่าจะเกิดโชคเกิดลาภเนาะนะคะทรัพย์สินบริบูรณ์ค่ะทางด้านการเงินดีเด่นค่ะนะคะนะก็บอกได้เลยอดทนเนาะนะคะนะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่เกื้อกูลเราแต่โชคลาภวาสนาดีแท้เนาะนะคะจะได้สิ่งเหนือความคาดหมายหรือเราฝันอะไรไว้ก็จะได้ดังนั้นเนาะนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะดาวพระศุกร์เนาะไปเดินการงานเนาะนะคะเดินเสิร์ชทับเดินชะตาเนาะนะคะแม้มีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ก็ผ่านพ้นค่ะนะคะนะเฮงปังดังรวยค่ะนะคะโดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศเนาะนะคะมีโอกาสจะประสบความสำเร็จคนที่ตกงานไปแล้วเนาะ16 มกราไปจนถึง 7 กุมภาได้งานแน่นอนค่ะนะคะลันล้าลันล้าเนาะตั้งแต่ 8 กุมภาไปดาวพระศุกร์นะเจ้าเรือนการงานโคจรเข้าสู่ภพการเงินแปลว่าอะไรงานนำมาซึ่งเงินทองรวยค่ะนะคะรับเงินทองมาเนาะนะใครที่รอเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้ยศได้ตำแหน่งแน่นอนเหนือความคาดหมายเนาะนะจ๊ะนะสิ่งที่เล็งๆเอาไว้ประสบความสำเร็จนะคะ นะแล้วก็ที่สำคัญเนาะนะคะทางด้านการเงินเนาะจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำมีโอกาสได้เงินได้งานเนาะประสบความสำเร็จจ้ะในเรื่องของความรักเนาะนะคะประคับประคองกันไป ค่อยๆคุยกันไปเนาะนะคะนะเพราะช่วงไตรมาสแรกดาวพระเสาร์เนาะนะคะนะพระเสาร์เข้าเกี่ยวพันกับวัดโบสถ์ของเก่าๆเนาะนะคะนะไปไหว้ไปขอพรนะความรักจะดีขึ้นเนาะนะคะและเรื่องต่างๆเนาะจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะนะคะนะแล้วก็ดาวเสาร์ร่วมพระราหูในภพกระดุมพระเนาะนะคะจะได้โชคเหนือความคาดหมาย โชคแบบฟุกๆเนาะนะคะ นะให้ไหว้นะพญานาคราชเนาะนะคะจะส่งเสริมดวงชะตาเนาะนะจ๊ะ เอาแหละใครดูมาปุ๊บเอ๊ะแม่ทำไมไม่ตรงกับหนูเลยล่ะนะ ดาวจรจะลูกดาวจรใจเย็นเนาะนะคะอยากดูดวงส่วนตัวโหราศาสตร์ไทยจีนพม่าเอาชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดหรือเวลาที่เกิดและทักส่วนตัวมาแม่ฟ้าตอง8หรือแม่ฟ้า6161ค่าครู399 บาทดูโหราศาสตร์ไทยจีนพม่าพร้อมเปิดไพ่ให้เนาะนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนค่ะนะคะอะไรที่มันติดมันขัดอยู่อยากจะคลี่คลายเนาะทักส่วนตัวมาจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ฟ้าดูให้เนาะมาเป็นกัลยาณมิตรกันเนาะนะคะนะสำหรับ EP นี้นะขอจบลงแค่นี้เนาะดูส่วนตัวทักส่วนตัวจ้าโชคดีมีความสุขตลอดปี 2569 จ้าสวัสดีจ้า